รายงานตัว ผมมาจากเขมร มาจากปอยเป็ด
ผมมาจากคาสิโนปอยเป็ด
ผมจะมาตัดผมทรง
มาจากเป็ดปอย
มาจากเป็ดปอยจะมาตัดทรงไอ้ข้าวหลามตัด นะครับทรงเอ็ดโพดำอย่างนี้ข้าวหลามตัดนะครับ เขาบอกว่าเขาอยากได้ทรงข้าวหลามตัด นี่ผมยังไม่ตัดดูนะครับเนี่ยด้านหน้าด้านหลังดูนะครับ เขาจะเอาทรงข้าวหลามตัด ผมก็คิดไม่ออกว่าข้าวหลามตัดมองเห็นไพ่อย่างเดียว ดูนะครับวิธีตัดของผม
โพดำด้วยครับโพดำด้วย
โพดำไม่เอาเขาเอาข้าวหลามตัดนะครับ
ข้างบนจะเป็นโพดำข้างๆจะเป็นข้าวหลามตัด
นี่ทรงข้าวหลามตัดผมจะขึ้นยังไงดีผมก็ดูอย่างนี้ครับตั้งฉากอย่างนี้แล้วก็ เอาปัตเตอร์เลียนเนี่ยทำอย่างนี้ หาแนวก่อนครับ นี่พอเราหาแนวได้เราก็ทำอย่างนี้ ปัตเตอร์เลียนไถปืด นี่ ด้านหลังก็ปืด ขึ้นมารับกันอย่างนี้นะครับ ให้มันได้ตรงมุมหน้าผากพอดี ให้มุมของข้าวหลามตัดมันอยู่ตรงนี้พอดี นี่ ทีนี้ด้านข้างก็ต้องให้เป็นข้าวหลามตัดเหมือนกันดูนะครับเราก็หามุมตรงนี้ แล้วเอาลงมาปุ๊บอย่างนี้นี่ ด้านบนก็เอาอย่างนี้ปุ๊บ ทั้งหัวเลยครับเนี่ยข้าวหลามตัดทั้งหัวเลย นี่ ก็หาดูยากเหมือนกันทรงนี้2 ล้านคนจะมีคนมาตัดคนหนึ่งครับ ประมาณ2 ล้านคนอ่ะ จะมีคนมาตัดคนหนึ่ง ผมก็ไม่เคยเห็นมีใครมาสั่งผมก็มาอันนี้ก็มาจากประเทศเขมรผมก็ เขาก็อยู่หากินอยู่ที่นู่นนะครับแถวแม่น้ำทะเลสาบเขมรนู่นนะครับ เขาเป็นคนดีแต่หากินทางเกษตรทางปลาทางปลาละกล้วยปลาอะไรเขาก็ขายอยู่แถวนั้นนะครับ
ไปยี่สก
ปลายี่สก นี่ ข้าวหลามตัดเขามาสั่งทรงข้าวหลามตัดครับ ผมก็มันนึกไม่ออกว่าข้าวหลามตัดมันเป็นยังไงเว้ยผมก็ทำทั้งหัวแหละครับเขาให้ทำทั้งหัวเลย ผมก็นึกเป็นทรงไพ่ข้าวหลามตัดเอ็ดโพดำหรือว่าเอ็ดโพแดงอย่างนี้แหละครับ ผมก็นึกว่าอย่างนี้ว่าเป็นข้าวหลามตัดจริงๆ นี่ครับตัดอย่างนี้ ทำทั้งหมดรอบหัวเลยครับดูนะครับด้านข้างทำอย่างนี้เป็นทรงข้าวหลามตัดข้าวหลามตัดมารอบหัวเลยครับ อันนี้ผมทำให้ดูข้างหนึ่งก่อนเพื่อหาแบบง่ายๆอย่างนี้ ครับ ตรงนี้เมื่อตัดเสร็จแล้วผมจะสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้ก็เอาเบอร์0อย่างเดียวครับ ดูนะครับ ด้านบนก็ข้าวหลามตัดเหมือนกันทรงนี้ออกแบบทั้งหัวครับ นี่ น้อยเล็กใหญ่ตามต้องการ ทรงนี้1-2 ล้านคนจะมีคนมาตัดคนหนึ่งผมก็งึดแปลกใจเหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงชอบทรงนี้ ผมก็บอกว่าผมทำได้ช่างอ้อนทำได้ ครับครับให้ดูแค่นี้ก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวมาจากปอยเปตถึงรุ่นไปได้ทรงมาจากไหนครับ
เป็ดปอยเป็ดปอย
เป็ดปอย
เป็ดปอยทีนี้ท่านได้ทรงนี้มาแถวแถวเขมรต่ำเขาตัดกันอย่างนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ผมก็เลยได้อย่างมาเนาะ
ครับ
เอาทีนี้ดูนะครับ ตัดเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ทรงแจ็คแบ็คโฮ
ดูนะครับ ทรงข้าวหลามตัด
หลามตัดแจ็คแบ็คโฮ
ทรงข้าวหลามตัดแจ็คแมคโคมาจากประเทศปอยเปต2 ล้านคนจะมีคนตัดหนึ่งคนครับ ทรงนี้ครับ ผมเพิ่งเคยเห็นครับ ผมก็ไม่ถามชื่อเสียงเรียงนามหรอกครับ เพราะว่าคนนี้เขาเป็นคนอยู่แถว ไอ้ปอยเปรตหรือคำ
เป็ดปอย
เป็ดปรอยเป็ดปรอยนะครับ
เย้คนสุรินทร์เนี่ย
คนสุรินทร์จัวชนำเพลิงโมโตซิบายครับขอบคุณครับสวัสดี